นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หนี้รักซาตาน ตอนที่ 9 เมื่อได้เห็นคนที่ตนรอคอยด้วยความหวัง จัสมินคิมก็เกือบหลุดมาดคุณหนูผู้ดูดี มีการศึกษาและมีทุกอย่างที่เหนือกว่าใคร อย่างหยิ่งทะนง สาวเพอร์เฟคมองคนที่บังอาจมาเป็นก้างขวางคอด้วยดวงตาอันเย็นชา วันนี้ลูกเป็ดตัวอ้วนอยู่ในชุดสีดำไร้ราคา ไร้รสนิยม แตกต่างไปจากครั้งก่อนตอนที่อยู่ในงานเลี้ยง ใบหน้าอวบขาวเกลี้ยงเกลา บ่งบอกว่าอยู่ในเชื้อสายเดียวกัน แต่ไร้สีสันของเครื่องสำอาง อาจจะมีเพียงแป้งฝุ่นเคลือบเอาไว้บางๆ พอให้มีความนวลอวดผิวที่แท้จริง หล่อนช่างไม่มีอะไรที่คู่ควรกับอานนท์เลย อานนท์หนุ่มเจ้าสำอางที่จัสมินหมายปอง นี่คุณต้องพาเลขามาด้วยหรอกหรือคะ หล่อนทักอย่างเสียมารยาท แต่อานนท์หาสนใจไม่ ครับ ก็คุณหนูคิมบอกเองนี่นาว่าอยากคุยเรื่องงาน ผมจึงพาน้องมุกมาด้วย จะได้ทำหน้าที่บันทึกการสนทนาเรื่องงานของเราไงครับ ส่วนผมก็มีหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารให้คุณผู้หญิงทั้งสอง เขาหันมายิ้มหวานให้กับมุกดาดา หรือว่าน้องมุกอยากจะดูแลเรื่องนี้เองดีล่ะครับ เพราะต่อไปน้องมุกก็ต้องคอยดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มตัวแล้วนี่จ๊ะ มุกดาดายิ้มแห้งๆ เธอเกือบรับเผือกร้อนที่อานนท์ส่งมาให้เธอแทบไม่ทัน แต่เธอก็ต้องยอมรับไปโดยปริยาย ได้สิคะ มุกยินดีรับใช้ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณหนูคิมชอบทานอาหารประเภทไหนเป็นพิเศษหรือคะ หรือว่าไม่ชอบรับประทานอาหารประเภทไหนบ้าง ดิฉันจะได้เลือกเมนูที่ถูกใจยังไงล่ะคะ ไม่ต้อง ฉันสั่งอาหารของฉันเอง จัสมินตวัดเสียงตอบ เพราะเธอไม่ชอบที่อานนท์พูดจาหวานๆใส่ผู้หญิงที่หล่อนคิดว่าเป็นคู่แข่ง ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องดูแลคุณอานนท์เพียงคนเดียว มุกดาดายังรักษามาดนางเอกผู้ถูกกระทำ และอานนท์ก็ตอบรับ ดีครับ และด้วยคำสั่งของอานนท์ที่มีอยู่ก่อนเดิม ว่าเขาไม่ต้องการใกล้ชิดกับสาวๆคนไหน แม้ว่าอานนท์จะไม่ได้ระบุว่ามีใครบ้าง แต่เธอกลับรู้ว่าคุณหนูคิมก็เป็นหนึ่งในนั้น ไม่เช่นนั้นอานนท์คงไม่พาเธอมาเป็นไม้กันหมาในวันนี้ เธอจึงรับมือได้อย่างสบาย ฉันได้ยินมาว่า แม่จะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนๆในเร็วๆนี้ รู้สึกว่าท่านจะอยากไปจัดงานที่โรงแรมของคุณนะคะ จัสมินเพียงแค่หาเรื่องคุยกับหนุ่มรูปงาม งั้นหรือครับ เขายิ้มรับด้วยความสุภาพ ทำให้จัสมินรีบเรียกร้องความสนใจจากเขา เพราะหล่อนไม่ต้องการให้เขามองใครนอกจากตน แต่เขาก็ยังคงมองไปยังนางอ้วนเตี้ยอย่างขัดใจ ค่ะ เราสั่งอาหารมาทานกันดีกว่า คุณคงหิวแล้ว เขายังโยนหน้าที่นั้นมาให้มุกดาราอยู่ดี แม้รู้ว่าจัสมินพยายามทำตัวเด่นต่อหน้าเขา ทำให้จัสมินทำท่าไม่พอใจแล้วหันสายตามาทางมุกดาราอีกครั้ง ให้ฉันสั่งอาหารให้เลยนะคะ คุณหนูคิมกับคุณจะได้คุยกันไปรับประทานอาหารกันไป ไม่มีมารยาท ใครเขาคุยกันระหว่างรับประทานอาหาร มุกดาราหน้าเจือนสีไปนิด อานนท์เองก็เช่นกัน เขาแสดงท่าทางเฉยเมยนึกไม่ชอบใจจัสมินขึ้นมาเช่นกัน เพราะทางของจัสมิน ที่มาพบกับเขาอย่างไม่ได้นัดล่วงหน้า เขาจึงเลือกที่จะเข้าข้างมุกดารา สั่งอาหารเลยดีกว่านะครับ พี่เองก็หิวแล้วเหมือนกัน อานนท์ไม่พูดเปล่า แต่เขายังคงยิ้มหวานอย่างอ่อนโยนมาให้กับมุกดาราอีกด้วย ช่วงนี้งานเยอะนะครับ ดีว่าพี่มีมุกมาช่วยก็เลยไม่ต้องเหนื่อยมาก และยังได้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะ และเธอก็ตอบรับค่ะ และแสร้งทำเป็นยิ้มหวานๆตอบกลับเขาไปอีกด้วย มุกดาราอยากให้ทุกสิ่งที่อานนท์พูด คือความรู้สึกจริงๆของเขานัก แต่เธอคงจะได้แต่หวัง และเธอคงคิดถึงพี่นนท์ที่แสนใจดีกับเธอ ไม่ใช่อานนท์ที่มองเธอเป็นลูกเป็ด เป็นไม้กันหมา เลขาตัวอ้วนของเขา ฉันไม่ชอบหมู ไม่ชอบของมันๆ ไม่ชอบแป้ง มันไม่ดีต่อสุขภาพ และมันจะทำให้ฉันอ้วนด้วย หล่อนจงใจเน้นคำว่าอ้วนอย่างเสียมารยาท ค่ะ คุณหนูคิม สาวอ้วนรับรู้คำสั่งอย่างที่ใครๆชอบย้ำซ้ำเติมให้เธอรู้สึกถึง และซ้ำเติมให้เธอรู้สึกได้ว่าตนเองไม่ได้มีอะไรดี ขณะที่อานนท์ยังคงเอาใจเลขาอ้วน พี่ทานอะไรก็ได้จ้ะ ค่ะ หัวใจของคนรับคำกระตุกวูบ เธอร้อนวูบวาบโดยเฉพาะตรงแก้มนวล เขายิ้มได้หวานมาก มากจนเธอเผลอคิดว่าเขาพูดออกมาและยิ้มออกมาจากใจของเขา และเธอก็อยากให้เขาทำแบบนี้แทนที่จะทำหน้ายักษ์ทำเสียงดุใส่เธอ สั่งอาหารได้แล้วฉันหิว ค่ะค่ะ ในที่สุดมุกดาราก็หลุดออกมาจากภวังค์ฝัน มุกดารารีบเปิดเมนูมือไม้สั่น คุณจัสมินคงอยากคุยเรื่องงานในระหว่างที่มุกสั่งอาหาร ผมคิดว่าโรงแรมของผมพร้อมให้การต้อนรับมาดามคิมและเพื่อนๆอย่างเต็มที่ ด้วยความรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะครับ ค่ะ แม่คงจะเลือกอาหาร เลือกโรงแรมของคุณเพื่อสังสรรค์กับเพื่อนๆ เพราะท่านชอบฮวงจุ้ยของที่นั่นค่ะ เขายิ้มรับอย่างสุภาพ ความจริงจัสมินคนนี้ก็ไม่ได้แย่ ทว่าหล่อนก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่เขามองหา เพราะเขาเห็นพ่อแม่เป็นแบบอย่าง ซึ่งคุณหนูคิมคนนี้มีบางอย่างที่เขายังไม่ชอบ เขาจึงไม่คิดว่าหล่อนจะประคองชีวิตคู่ไปกับเขาได้ ที่เขามีเป็นแบบอย่างอย่างเช่นสิ่งที่บิดาและมารดาของเขามี ดีจริง มุกจ๋า ช่วยสั่งชาร้อนให้พี่ด้วยนะ พี่ขอชาเขียว จะได้ช่วยแก้เลี่ยนจากอาหารมันๆ และจะได้ช่วยลดไขมันด้วย พี่ไม่อยากให้น้องมุกอวบไปมากกว่านี้ ถึงแม้จะกอดอุ่นก็เถอะ ค่ะ มุกดารารับคำเบาๆ แก้มของเธอแดงจัดไปตามด้วย และทำให้ความดันของเธอทะลุจุดเดือด ไม่เพียงเท่านั้นดวงตาของเขายังแฝงความในทำให้เธอนึกถึงคืนที่เธอได้นอนเตียงเดียวกับเขาอย่างช่วยไม่ได้ แต่ฉันไม่ดื่มชา เพราะมันทำให้ฉันผิวเสีย จัสมินรีบออกตัวอย่างร้อนรน ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะสั่งน้ำผลไม้คั้นสดให้คุณหนูคิมแทนก็แล้วกันนะคะ จัสมินแทบจะร้องกรีดกรีด เพราะอะไรก็ไม่เป็นไปตามใจของเธอเลย อานนท์เอาแต่เอาใจนางอ้วนมุกดารา เขาไม่สนใจผู้หญิงเพอร์เฟกต์อย่างหล่อนเลยสักนิด และอาหารมื้อนั้นอานนท์ก็ขจัดแขกไม่ได้รับเชิญออกไปจากชีวิตของเขาได้ และมุกดาราก็ทำงานเป็นไม้กันหมาได้อย่างดี ชนิดที่ว่า จัสมินคิมคงจะเข็ดขยาดกับการมาพบอานนท์ ผู้ชายที่เธอหวังจะเคลมให้ได้ ส่วนมุกดาราอยากจะหยุดเวลานี้ไว้ ได้ขอมีความสุขกับช่วงเวลาของเขา รอยยิ้มของเขาที่มีให้เธออย่างนี้ ในยามนี้ ที่เธอขอ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ จบแล้วนะคะ หนี้รักซาตานตอนที่ 9 ตาขออภัยนะคะ ตอนที่ 8 เนาะ ตาไปพากคำว่าหนี้รักมาเฟียนะคะ สงสัยติดคำว่ามาเฟียจากเรื่องที่แล้ว ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วก็ช่วยติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาในเพลย์ลิสต์ในช่องของตาได้เลยนะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ